โอเคครับเกมสุดท้ายนะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น แล้วก็โดน มันได้ โอเคครับมาเกมสุดท้ายมาดูกันครับ แดงเขียว เขียวเนี่ยมีทางด้านของ Heavy Tank อยู่5คันครับแดงมี6ครับ Medium Tank มี2คันเท่ากันแล้วก็ Light Tank มี1คันเท่ากันแต่ว่าทีมสีเขียวมี TD 1คันครับสีแดงไม่มี TD เลย แล้ว3คันนี้เขาไม่เล่นรถไฟนะฮะนะ นี่ฮะ สามคนนี้เขาทำ นะ มันยังเข็นอยู่ครับ จะทำอะไรฮะ โอ้โหแล้วเนี่ยครับ โดนยิงทีเฮอะตายที4คัน3คันนะ สมหน้าให้นะ นี่ครับ เข็นผมมานะกอเรียดิสนีย์วาคิลี่เบอร์เซิร์กวีซิตี้ครับอินลอนนะ เนี่ยมาลงคำมนด้วยแต่ละ เกียร์นะเนี่ยเกียร์นะเนี่ยนะครับเกียร์นะเนี่ยแถวบ้านเรียกเกียร์นะครับอย่างนี้นะ โดนยิงตายทีเถอะนะ3คน4คนเนี่ยอาร์ตี้มีปะเอามาลงสักทีดิมันไส้ว่ะนะ มีอาร์ตี้เปล่าไม่มีอาร์ตี้นะเสียดายจริงๆน่าจะมีอาร์ตี้นะ แล้ว Facebook เป็นอะไรครับมันเข้าไม่ได้ มันค้างพระเจ้าโจ Facebook กลับครับ กลับมาแล้ว นั่นไงนั่นไงเล่นมากนะโดนโดนโดนเอ้าไม่เล่นกันต่อแล้วเหรอ เออ ฮูโตครับเจอ4คันครับตรงนี้ครับฮูโตครับ ฮูเต๋อเจอ4คันครับโอ้ยฮูโตเจอ4คันฮูโตเจอ4คันฮูโตเจอ4คันเรียกยากว่ะฮูโตเจอ4คันฮูโตเจอ4คันโอ้พระเจ้าเจอ อ้าวฮูโตจมน้ำ นะฮะฮูโตจมน้ำแล้ว แล้วมันยังเขียนผมไปอยู่2คนนี้นะเกลียดจริงๆ เอาดิเอาดิ ทีมสีเขียวตอนนี้ตายไปแล้ว 2-3 คันครับ เบอร์เซอร์คิระจากแคนอีเดล กอเรียดิสนีวาคิลี่โดนยิงแล้วเจอ2คันลวดชาลีกับเทเลสโตเนี่ยครับ อ้อมหลังมาครับมามาสด้าแอนส์นาซ่านะครับ แล้วก็เบอร์เซอร์คิระโดนตุ๋ยบ้างแล้วครับตรงนี้ครับมาข้างหน้า2คันด้านหลังอีกด้านหน้า1คันด้านข้าง2คันด้านหลัง1คัน3คันตายครับไม่น่าจะรอดตอนนี้เหลือแค่4คันเท่านั้นครับลำบากแล้วเบนไลกันโซเขาเพิ่งจะเข้ามาเล่นเกมนี้เกมแรกครับและกำลังจะได้รับความพ่ายแพ้ครับ นะ โอ้โห ต้องนี่เลยครับเบนไลกันโซครับ งานเข้าแล้วครับ ซูเปอร์จิมมี่ด้านหน้ามาแล้วนะแบมแบมนะ แบมแบมนี่น่าจะเล่นใหม่นะครับไม่คุ้นชื่อเลยเบนไลกันโซครับดูมาแล้วและเบนไลกันโซเดินมาสด้าแอนส์อ้อมมาด้านหลังแล้วดักไว้ไม่ให้ถอยครับ นี่ครับแล้วก็เบรกเกมเสิร์ฟไว้แล้วมีชาลีมาแล้วก็ลุมกินตับกันครับ1 2 3 4ครับเบนไลกันโซตับแตกตายครับ เจอชาลีเจอมาเดสเจอทางด้านของ ใครคนเนี่ยเทเลสโตครับและแบมแบมก็โดนแทงฟอร์มครับยัดหน้าไปลูกนี้ครับรถถังใหม่ครับออฟเจ็ต416ครับ เหลือคนเดียวครับวิกซิตี้ครับนะวิกซิตี้ครับ นี่ฮะ เวลาเหลืออีกประมาณ4นาทีเท่านั้น นะครับ มีฮะทางเลือกให้1ใช้2ที1โดดสะพาน2ดำน้ำดูหนังดูปะการัง3วิ่งไปตามดาบหน้า4เล่นซ่อนแอบครับ นะ ให้เลือก จะเอาแบบไหน นี่ฮะ จะลงน้ำหรือจะโดดสะพาน นะครับ แล้ววิกซิตี้เลือกอันที่4ครับ วิ่งไปกันฐานฮะ ผมอาเบะนะปิดไปดุมจันเลยนะครับ ช่างแอร์อาเบะนะฮะ วิกซิตี้007ครับ และนี่ครับแลกหมัดกันคนละหมัดครับแต่หมัดของวิกซิตี้เนี่ยมันเบาไปครับสู้หมัดของทางด้านทีมสีแดงไม่ได้ครับทีมสีแดงหมัดหนักกว่าต่อยไปแล้ว60แต้มครับนะวิกซิตี้ก็เหมือนมายับยับแล้วก็จากไปครับเพราะว่ารู้ว่ายับสู้ไม่ได้แน่ๆ68 69แล้วน่าจบลงตรงนี้ครับ และก็กำลังจะจบลงไปแล้วนะฮะ
ตีนตะขาบรถถังเสียหาย เราเสียกำลังเครื่องยนต์ไปเครื่องหนึ่งแล้ว
แล้วก็เรียบร้อยครับจบลงไปแล้วนะครับเป็นความพ่ายแพ้ของครั้งแรกของฟิเรนเซ่นะ นึกว่าฟิเรนเซ่จะแพ้ไม่เป็นนะฮะ แพ้เป็นเหมือนกันนะ